ต่อไปเป็นเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์ในการใส่สายให้อาหารนะคะ หรือว่าสาย เอ็น จี เนาะ จริงๆแล้วมีหลากหลายมากนะคะ อย่างแรกเลยต้องมีเลยนะคะ หนึ่งก็คือสายนะคะ ต้องมีนะคะ สองก็คือ syringe นะคะ syringe ต้องเป็น syringe ห้าสิบ จะเป็น syringe ใช้แล้วทิ้งหรือเป็น syringe แก้วก็ได้นะคะ ต้องล้างลวกทำความสะอาดต้มก่อนนะคะ สามนะคะ ลืมไม่ได้เลยถุงมือนะคะ ต้องมีนะคะ ถ้าไม่มีถุงมือเราก็ไม่รู้ว่าเออสะอาดหรือเปล่าต้องล้างมือก่อนทำด้วยนะคะ สามไปแล้ว สี่ <laughs> ต้องมี steth หรือว่าหูฟังนะคะ ว่าเราจะต้องได้ฟังว่า เอ๊ะ เวลาเราดันลมเข้าไปแล้วเนี่ย หรือว่าดึงออกมาเจอ content ไหม ดันลมเข้าไปได้ยินไหมว่ามีลมเข้าในกระเพาะอาหารหรือเปล่านะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยการ test นะคะ test เนี่ยมีหลายแบบมากนะคะ เดี๋ยวจะไปบอกนะคะ นี่นะคะ ต้องมีแก้วแก้ว แล้วก็มีน้ำอยู่ในแก้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าทำไมจะต้องมีอุปกรณ์กลุ่มนี้นะคะ